อ่าถนนทางเข้าโรงเรียนเสร็จแล้วครับ นี่ออกได้หลายทาง หนึ่งสองสามออกได้สี่ทางนะครับ จรูญสำราญซอยหก เจริญประดิษฐ์ซอยสิบเอ็ด แล้วก็ อยู่ชุมแลหลังมออีกนะครับไปครับ สะดวกสบายนะครับ นี่คือทางเข้าจรูญสำราญซอยหก ส่วนตรงนี้ <laughs> ถนนเจริญประดิษฐ์นะครับ ซอยสิบเอ็ดทางเข้ามาโรงเรียนแก้วเนียมการดนตรีได้ หลายทางครับ นะครับ นี่ร้านอาหารมีนะครับตรงนี้ร้านอีควาน ตรงข้ามร้านอีควานนะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับข้างหน้าร้านก๋วยเตี๋ยว แล้วก็รักษาสัตว์ก็มีนะครับตรงนี้นะครับ อุ่นใจ นี่นะครับโรงเรียนแก้วเนียมการดนตรี